ส่วนที่สองที่สำคัญก็คือทางครม.อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านหรืออสม.ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อเป็นการจ่ายค่าทดทดแทนเสี่ยงภัยให้กับอสม.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Esan Zap ทุกๆคนนะคะ วันนี้ Esan Zap มาอัปเดตในส่วนของข้อมูลข่าวสารด่วนและล่าสุดเป็นข่าวจริงล่าสุดเลยนะคะสำหรับครม.อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาในส่วนของการชดเชยเสี่ยงภัยของพี่น้องชาวอสมค่ะ ในส่วนของระยะเวลาด้วยกัน สาม เดือนด้วยวงเงินงบประมาณกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่ห้า ล้านบาทนะคะ ส่วนรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap ค่ะ
หลังจากนั้นเป็นการเข้าสู่วาระการประชุมของคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่ง จะมีเรื่องสำคัญสำคัญนะครับขออนุญาตที่จะชี้แจงไล่เรียงไปทีละประเด็นนะครับเรื่องแรกก็คือเป็นผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้นะครับซึ่งคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบและก็อนุมัตินะครับโครงการค่าบริการสาธารณสุขภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.นะครับ ก็คือเป็นการที่อนุมัติกรอบวงเงินรวมทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ ล้านบาทนะครับเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อที่เป็นการบริการสาธารณสุขสำหรับ โรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วงเงิน สามพันหกร้อยห้าสิบสองจุดสามแปดห้าศูนย์ ล้านบาท แล้วก็เป็นค่าบริการอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริการโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในกรอบวงเงิน หนึ่งร้อยจุดสามสอง ล้านบาทนะครับ ทั้งนี้ค่าบริการอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริการ โรคโควิด สิบเก้า นะครับให้เบิกจ่ายตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ให้ถัวจ่ายกับรายการอื่นๆส่วนที่สองที่สำคัญก็คือทางครม.อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านหรืออสม.ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อเป็นการจ่ายค่าทดทดแทนเสี่ยงภัยให้กับอสม.นะครับแล้วก็ มีการจ่ายเป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในกรอบวงเงินไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่ห้าเก้าศูนย์ ล้านบาท พร้อมทั้งเอ่อเห็นควรนะครับมอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขเร่งพิจารณาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ครอบคลุม อสม และก็อสส ทุกรายเพื่อลดความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ดังนั้นก็เป็นส่วนในส่วนของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารดีๆที่นำมาแชร์ให้กับพี่น้องชาวอสมในวันนี้นะคะสำหรับครม.ได้อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยแล้วก็เสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของพี่น้องชาวอสมค่ะ
เอาละค่ะถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะคะ ถ้าหากมีความคืบหน้าในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยาของพี่น้องชาวอสมอย่างไร Esan Zap จะรีบนำมาเรียนให้คุณผู้ชมทราบโดยทันที ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ